สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้หนึ่งคันครับ คันนี้เช็คให้ทุกระบบเอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ไม่ต้องเก็บกู้ไม่ต้องเก็บทำครับ Honda Jazz นะครับ ปี สองพันสี่ หนึ่งจุดห้า Auto นะครับ ตัวนี้ทรงสวยจัดทรงใส่ล้อมาให้เรียบร้อยนะครับ ชุดแต่งรอบคันมีนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ สวยสมบูรณ์หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดครับ สวยเนียนแบบนี้หาเอาไว้ใช้งานสนใจไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ สมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ สามารถจัดส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันว่ารถไม่หายแน่นอนนะครับ ถ้ารถหายหรือรถไม่ถึงหน้าบ้านนะครับ มาเก็บเงินกับผมได้เลยครับ รับประกันว่าถึงแน่นอนครับ สวยสมบูรณ์หาไว้ใช้งานนะครับ รุ่นนี้ประหยัดนะครับ เป็นทรงนิยมมากๆนะครับ ตัวนี้เปิดให้ในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โทรเจรจาต่อรองไปดูรถทดลองขับได้เลย สวยสมบูรณ์ครับ ภายในนั่งสบายนะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ เบาะหลังก็พับได้นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าจะพับได้แบบไหนนะครับ อีกช่วงหนึ่งจะเจอนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ถ้าใครนิยมและกำลังเล็งหาแจ๊สนะครับ ตัวนี้ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ จัดทรงลงล้อยางเบิกมาให้ใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยครับ สีสวยสมบูรณ์ครับ ขัดเคลือบลงแว็กไว้ให้เรียบร้อยเงาวับครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อ น็อตไม่ถอนฝาไม่แกะนะครับ ถ้าใครชอบและกำลังหาเอาไปใช้งานนะครับ เน้นนะโทรเจรจาต่อรองได้เลยครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางโรงงานนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ใส่ล้อลงแม็กไว้ให้เรียบร้อย สวยสมบูรณ์ครับ และเข้าไปหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนคลับแฟนเพจของแจ๊สนะครับในเรื่องของการซ่อมบำรุงดูแลและอะไหล่นะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้อะไหล่หาง่ายมากๆเลยครับ แล้วก็เป็น หนึ่งจุดห้า ครับ ประหยัดในสายของ Honda ก็จะมี Jazz กับ City นะครับ ที่น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกได้นะครับ ถ้าเน้นประหยัดใช้งานแบบไม่ใช่ Eco Car นะครับ ตัวนี้เป็น Jazz ปี สองพันสี่ หนึ่งจุดห้า นะครับ เป็นเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับ ก็เปลี่ยนเกียร์ตรงพวงมาลัยได้นะครับ เบาะก็พับได้หลากหลายนะครับ ประมาณนี้เลยครับสวยสมบูรณ์นะครับ พวงมาลัย มัลติฟังก์ชันนะครับ Airbag เอ บี เอส Airbag คู่ สอง ใบครับ สภาพเช็คให้ทุกระบบนะครับ ใช้งานไปโดยประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ เน้นนะครับ ให้ดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เนียนตาแน่นอนนะครับ สำหรับคันนี้ คันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ถ่ายรูปได้สวยมากๆนะครับ สำหรับแจ๊สนะครับ แค่ใช้เวลาถ่ายรูปนี่ก็ประมาณจะชั่วโมงนึงแล้วนะครับรับรองว่าเขาเช็ครถดีงานละเอียดครับ ลองเช็คและลองเปรียบเทียบดูได้ครับ หลายๆคันที่ผมนำมาลงเนี่ย รูปเนี่ยจะเยอะซะส่วนมาก เพราะว่าเขาใส่ใจและให้ความสำคัญครับ สมาชิกที่สนใจเนี่ยแทบจะไม่ต้องไปดูรถเลยก็ได้นะครับ หนึ่งผมคัดมาจากคนที่คัดรถสวยๆ แล้วก็เน้นในส่วนของการเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ คัดตั้งแต่รถไม่สวยก็ไม่เอาอะครับ มันดีมาตั้งแต่ตอนคัดแล้ว ฉะนั้นใครที่ได้รถจากส่วนที่ผมกล้าการันตีเนี่ย ก็แสดงว่ารถคันนั้นก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆนะครับ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ คันนี้จะส่งให้ถึงหน้าบ้านได้แน่นอนนะครับ รับประกันว่ารถไม่หายนะครับ เงินอยู่ครบนะครับ โทรเจรจาสอบถามในรายละเอียดค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าชอบจริงพร้อมจบ ไม่ต้องเดินทางไปดูเองก็ได้ครับ รับรองว่าท่านรอแค่หน้าบ้าน